สวัสดีครับผมมาพ้อกันอีกแล้วครับกับหลงกินแซ่บยามมื้อเช้าครับผมกับผมมีอย่างไรมื้ออื่นพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเก่าสำหรับมื้อนี้แซ่บอีกแล้วพี่น้อง
ปิ้งคางปลาหมึกกินน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า
อันเอียงก็เอ็นแก้วปลาหมึก
เอิ้นว่าค้างสิ
ค้างทั้งค้างทั้งเอ็นแก้วปลาหมึกครับผมปิ้งกันฮ้อนพี่น้องได้มาบ่หลายครับผม
กับผัก
กับผักชีจีนว่าแตงกวาแล้วก็มีสลัดแล้วก็มื้อนี้ได้ของหวาน
ของแข็ง
ของแข็งแล้วก็ใส่อันหมูหมี่น้ำผมใส่กะทินี่แหละเขาเอิ้นอิหยังผมก็บ่ฮู้แต่ว่า
เอิ้นว่าของแข็งสิงคโปร์
เฮ็ดเองเด้อครับนี่เฮ็ดแล้วว่าหั่นนี่นี่ครับผมแล้วก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดตำมือครับเชฟหนุ่ยเพิ่นจัดให้อยู่ก็ฝากเจ้าหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผมก็สิได้มานำเสนอเมนูง่ายๆแซ่บๆยามมื้อเช้ามาเอิ้นพ่อแม่พี่น้องกินข้าวมาพี่น้องมาแซ่บอีกแล้วมาลุยเลยครับวันนี้มาแซ่บๆกันโลดนี่เอาใส่มือจังหน่อยนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้ยข้นๆเลยพี่น้อง
ตัวน้อยๆมันจะเข้าปากบ่ได้
อื้อหือ
มากินปิ้งปลาหมึกค้างปลาหมึกนำกันจ้าเขาเอิ้นว่าเอ็นเนี่ยเนาะ
อืมอื้อหือกรอบกรุบๆพี่น้อง
กรอบ
เข้ากันกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย นี่แซ่บๆอื้อหือ
ผักสลัดก็บ่ขมอยู่กรอบดีเอ็นเขาเรียกว่าเอ็นเอ็นสิ
เอ็นแก้วเอ็นหมึกหางหมึกคอหมึก
เดี๋ยวจะเบิ่งน้ำจิ้มข้นๆเลยค่ะ
อื้อหือ
จิ้มซีฟู้ดข้นๆเลย
คักขนาดใส่เอ็นโอ้โหโอ้ยนี่ติดตามกันด้วยครับเด้อมาแซ่บๆกันดูพี่น้อง
ครับ แก้เผ็ด
สับปะรดเอียง
ผู้แล
สับปะรดภูเรียนี่หน่อยทำไข่ไก่
แก้เผ็ด
กรอบกรุบกรุบ
พริกขี้หนูหอมเนาะ
อืม
ชิมก่อน บักหมี่ตอนใหญ่ๆจ้า เอาหน่วยสะใจไปเลยเฮ็ดเอง คือเขาเฮ็ดให้ฉีกให้ฝอยโพด นี่เฮ็ดเอง <laughs> ฮ้อนๆ ห่วยๆเลย เฮ็ดแล้วใหม่ๆ หอม หอมบักหมี่
เผ็ดพี่น้อง จี๊ดจ๊าด
ฮะ นี่ห้อยปากมันยังอยู่นี่ <laughs> เห็น เห็นแก้ว
บางอันนั่นมันก็จะเป็นหัว เอ้ย เป็นคอมันเลย บางอันมันจะเป็นชิ้นใหญ่ เฮาก็มาซอย ซอยแล้วก็หมักจักหน่อย แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำ ใส่ แต่อันนี้ผมมันใส่ขมิ้นแม่นบ่ ผงขมิ้นหน่อยหนึ่ง แต่คันใส่หลายนี่มันสิเป็นสีเหลืองกว่านี้ บางคนเขาใส่สีผสมอาหารก็ได้คือกันครับ แต่พอดี
เป็นสี
พอดีผมได้ขมิ้นมา
มันก็เหลืองงามเลยเนาะ เหลืองงาม โอ้ย
อ๋อ แซ่บ เผ็ดอะ น้ำจิ้ม เอานี่ไปผัดกะเพราอะไรพี่น้อง นี่แซ่บดี มันเป็นกรุบๆกรอบๆนะ บ่เหนียว
เบ็ดเอ็น จี๊ดจ๊าด
ใส่มือเลย <laughs> มื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดครับ มากับบรรยากาศครึ้มๆ อย่างเมื่อวานนี่แหละ แต่ว่าเมื่อวานนี่หนาวกว่ามื้อนี้
มื้อนี้บ่มีลม แม่นพายุออกเลยติ แม่นพายุบ่ แก้เผ็ด หอมบ่ แก้เผ็ด หอมบ่ หอม
ฮ้อน โอ้โห
บ่หอมขนุนนี่นะ
หอม
หอม หอม
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด มากินของกันพี่น้อง แซ่บๆ มาด้วย
เผ็ด เอาผักลงเผ็ด
แซ่บปะ
เฮ้ย ยังแซ่บ คือพ่อหรือจังสมัยเด็กน้อยที่ว่าหั่นแฮมเป็นไม้นี่นะพี่นะ แซ่บแซ่บ กินหมด
แต่มันฮ้อนเด้อเนี่ย
หั่นใหม่ๆ เลย หอม
โอ้ เผ็ด ก็ฝากกันนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ผมก็จะได้มานำเสนอเมนูง่ายๆ อีสานอีสานบ้านเฮายามมื้อเช้า มาเอิ้นพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม นี่ สับปะรดปูเดีย
หวาน ด้วยเล็กน้อยพอดีคำนี้เนาะ
ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า